ยังเดี๋ยวให้ท่านกันก่อนโอเค
สวัสดีครับผมทวิภาคกับคุณครับ
สวัสดีครับผมสุรจันทร์ตะกูน้ำทองดีครับ
สวัสดีครับผมเกียรติกุ้งมือครับ
เอาฟังนะเออวันนี้ก็คือมาประมูลประมูลแล้วก็เว็บไซต์ที่ใช้ประมูลก็คือ safepay ดอท คอม ครับซึ่งกลุ่มที่แล้วทำก็คือการประมูลของเว็บไซต์เราคืออันนี้ผมประมูลแล้วนะครับผมประมูล iPhone สาม จี เพิ่งเสร็จเมื่อกี้เลยราคา สองพัน กว่าบาทเนี่ยไอ้ สามพัน เนี่ย สามพันยี่สิบ บาท ที่ราคาต่ำเพราะเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้แล้วประชดด้วยครับ
ประชดว่า
ไม่มีอะไรหรอกครับคือเราเมื่อเราเข้ามาเว็บนี้แล้วเราจะต้องการขายของแต่ไม่รู้ว่าเน็ตมันจะไปทันหรือเปล่านะเราก็มาประกาศลงขาย
อันนี้คือประมูลใช่ไหมครับ
ครับประมูลครับแล้วก็คือเลือกสินค้าที่เราจะต้องการต้องการประมูลครับเมื่อกี้ผมประมูลโทรศัพท์มือถือแต่ประมูลไปแล้วใน list ตรงนี้มันก็จะหายไปนะครับ คือทีนี้ผมก็ประมูลของใหม่ หน้าตาอย่างนี้ต้องแฟชั่นเครื่องแต่งกายครับ
โอ้ เหมาะมาก
แล้วหน้าตาอย่างนี้ต้องเสื้อผ้าเกาหลีครับ
โอ้ ไม่เข้ากันหน้าเลย
เมื่อเมื่อเราได้อย่างนี้แล้วนะครับเรามาคลิกตรงคำว่าดำเนินการต่อ
ตกลงไอไอโฟนขายไปขายไปแล้ว
คือ iPhone เมื่อกี้คือหน้าที่ประกาศขายแต่ทีนี้มาทำให้ดูว่าจะจะ
อ๋อวิธีทำโอเคโอเค
ผมชื่อสินค้าเราเดี๋ยวผมก็ต้อง Nike แล้วก็รายละเอียดก็ใส่ไปว่า
อันนี้รองเท้าไม่ใช่เหรอ
ครับผม Nike Dunk High Sneaker คู่ที่เมจิกจอห์นสันใส่ตอนสู้กับยูทาห์แจ๊ส
อ๋อ
เกี่ยวกันเกี่ยวกันเลย
เราก็เขียนว่า ของแท้
มันเกี่ยวได้เลย
M
อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการใช่ไหม
K ไหล แล้วก็
ที่เราจะลง อันนี้เราใช้ประมูล
อะไรนะจริงดิไม่จริงหรอกคู่นั้นขาดไปแล้วแล้วมันก็ หัวข้อที่สามก็มาราคาเริ่มประมูลห้าบาทพอ
โอ้โหรองเท้าของแท้เลยประมูลห้าบาท
ไม่ไม่ไม่
ราคามันถูกเกินไปเปล่า
สัก
เออ
สักสามร้อยอะไรอย่างเงี้ย
เอาของปลอมมาตีราคาเป็นของแท้เปล่า
เฮ้ยของแท้ดิ
หูของปลอมห้าบาท
ผม ผมต่อยคนข้างในได้ไหม
ไม่ไง
ราคาขั้นต่ำก็คือราคาขั้นต่ำที่เราตั้งไว้เราตั้งไว้ เท่าไหร่ดีอ่ะห้าพันแล้วกัน และราคาที่ซื้อได้เลยสองแสน
ขอโทษ
ครับ
ทำไมราคาเริ่มประมูลสองหมื่นแต่ราคาขั้นต่ำห้าพันอ่ะ
ราคาของเราสาม
<laughs>
ไม่การผิดพลาดนะ
และก็นี่ก็คือว่าเวลาที่ประมูลนะครับ เวลาสิ้นสุดการประมูลเราตั้งไว้แค่เจ็ด อาทิตย์เดียวพอครับ
อ่า
เวลาจบการประมูลก็สามถึงสี่ทุ่มแล้วก็ตรงนี้ก็เลือกรูปภาพใส่แต่ทีนี้เครื่องมันไม่ได้มีรูปครับ
เราก็เอารูปอย่างอื่นใส่ขึ้นไปแทน
โหมันไม่ใช่อ่ะอาจารย์
อ่าไม่ใส่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่
อ่า สมมุติใส่นะ อันนี้คือวิธีการนะ
อ่าสมมติใส่แล้วอ่ายังไงต่อ
อ่าสมมุติหน้านี้เสร็จหมดแล้วกดดำเนินการต่อครับ มาถึงหน้าที่สี่ เงื่อนไขก็คือเหมือนเงื่อนไขการจัดส่งก็คือ ผู้ซื้อก็คือผมจะส่งเมลไปให้เขาเองหรือว่า แล้วก็ นี่ก็พวกนี้ครับ อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าหน้าที่ คนผมผมผู้ประมูลต้องรับผิดชอบอย่างเขาประมูลของผม ผมก็จะส่งให้เขาเองหรือว่าให้เขาออกเงินมาแล้วผมส่งของไปอะไรประมาณนี้ครับ เมื่อ แล้วก็นี่ก็คือวิธีการจัดส่งจะส่งไปแบบไหน อี เอ็ม เอส FedEx อะไร X ก็ว่าไป เอาเอาเอา และนี่ก็คือและนี่ก็คือวิธีการชำระเงินจะมีวีซ่ามาสเตอร์และ และก็โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารแล้วก็ธนาณัติแล้วก็เมื่อหน้านี้ตอบครบแล้วก็ดำเนินการต่อ
ครับครับตอบได้นะ
ทีนี้ก็คือเมื่อหน้านี้เสร็จแล้วก็คือ จบแล้วครับเพราะหน้าต่อไปมันคือ preview preview สินค้าคือผมลืมดูครับ
เอาเปิดของคุณมาดูเปิดของคุณมาดู